ครับผมสวัสดีครับบ่าวเหนือพาลุยครับผม วันนี้วันนี้มา ทำร้านก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าครับพอดีเป็นจะย้ายร้านก๋วยเตี๋ยวมาอยู่ตรง ตีใหม่ ก็เป็นบรรยากาศ ใต้ต้นไม้ครับร่มรื่นเหมาะ กินก๋วยเตี๋ยวเย็นสบายเลย ครับ อยู่ตรงข้ามกับกรมป่าไม้ ก็มีร้านมินิมาร์ทตัวเองแม่ร้านมินิมาร์ทนี่มากินก๋วยเตี๋ยวก็ เขามีมินิมาร์ทเนี่ยมีร้านก้าร้านลาบเห็นอยู่ตำนี้มั้งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหน้าพันครับเนาะ ขายมาประมาณ สามสิบกว่าปีละใครสนใจแวะเข้ามากินได้ครับบ้านเสนียนอเมืองจังหวัดน่าน ตรงข้ามกับกรมป่าไม้ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบครับนี่ครับร่มรื่นครับเหมาะ มามาครับข้าวเตียงครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าฝากมาเถอะ ครับ ครับก๋วยเตี๋ยวครับ น้ำเข้มข้นครับ แกขายมาประมาณสามสิบปีแล้ว บรรยากาศมันร่มรื่นเนาะวัดเนาะ เนี่ยเหมาะเหมือนกันเนาะขายอืมขายก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ โอ้โห อร่อยครับมาชิมได้ครับ
มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้ค่ำยำสนธยา หนุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า ต่อมาก็เป็นแม่ท่าน ท้ายสุดเธอคือแฟนฉันเมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน เห็น เธอเดินผ่านหาของฉัน ผ่านทางนี้ทุกวันเคยสัมพันธ์รักกันหวานชื่น สัญญารักมั่นรักกันกับแม่ขวัญ ว่ารักจะไม่ จะยั่งจะยืนไม่จากไม่จร แต่พอไม่นานชนประทานตัดผ่านบ้านเรา คนงานเขาก็หล่อเหลา หุ่นของเขาชาวพระนคร เขาผ่านหาน้องแล้วมองแต่หน้าของหล่อน มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าบางอ่อนจะจรจากกัน แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร พอชนประทานย้ายไป
เรียบร้อยละ
เธอก็หายหนีไป
มุงเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการเก็บรายละเอียด
จากฉัน มองทุ่งรักเก่า
นี่คือช่างไฟเปิ่นมาติดไฟละ
ที่เราเคยได้พบกัน
วันนี้ช่างไฟเปิ่นติดไฟเรียบร้อยเลยวันนี้วันนี้คือ
ฉันยังเฝ้ามองทุกวันไม่เห็นเธอนั้นผ่านมา
นี่ก็มุงเรียบร้อยแล้วครับ สไตล์
อีกเลย
โมเดิร์นครับสไตล์โมเดิร์น เรียบๆง่ายๆครับ แวะมาชิมมากินได้ครับก๋วยเตี๋ยวหน้าพัน
แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร พอชนประทานย้ายไป
นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ
เธอก็หาย
ก็เหลือ
ไป
ตั้งปืน
จากฉัน
นี่เขามุงเขาติดไฟเรียบร้อยแล้ว
มองทุ่งรักเก่า
ก็เดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวหน้า
ที่เราเคยได้พบกัน
ควายครับผม
ฉันยังเฝ้ามองทุกวันไม่เห็นเธอนั้นผ่านมาอีกเลย
มา รอบนั่นแน่รอบนี้
คนที่เคยอยู่บ้านเหนือ จากไปตั้งแต่วันสงกรานต์ ก่อนที่เคยอยู่บ้านกลาง ก็ไปตั้งเมินยังบ่ฮู้ข่าวเลย ต่างคนต่างไปทางจนบ้านเฮาบัดเดียวมันบ้านหาว ผู้บ่าวเลยนอนอ้างว้างสหาอีนางมันจังแสนยากเย็น เบื่อบ้านเฮาก็ไป เบื่อทำนาก็หายอายจะยากจากใดให้เจ้าคืนย้อนมา เจ้าคงหลงกับแสง เจ้าคงเพลินกับสี อยู่กับงานที่ดีมีกระจกห้องแอร์ดอกเอื้องเอ๋ยเคยงามบนพื้นดอย
บอกเดียวดิบครับ แบบห้าม
ต้องไปคอยเป็นนางบำเรอให้กับชาย ดอกเอื้องเอ๋ยเคยงามในหัวใจ ต้องจำทนยินยอมมอบกายกลับมาเตออีนายคืนกลับมาไม่สายให้พร้อมจะอภัยที่แล้วมา กลับมาเตออีนายคืนกลับมาไม่สายให้นี้ยังคอยให้น้องนั้นคืนบ้านเฮา เห็นที่เคยอยู่บ้านเหนือ เจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์ หอมที่เคยอยู่บ้านกลาง ก็ไปตั้งเมินยังบ่ฮู้ข่าวเลย ต่างคนต่างไปทาง จนบ้านเฮาบัดเดียวมันบ้านห่าง บ่าวเลยนอนอ้างว้างซอหาอีนางมันจังแสนยากเย็น เบื่อบ้านเฮาก็ไป เบื่อทำนาก็หายไอ้จะยากจะได้ให้เจ้าคืนย้อนมา เจ้าคงหลงกับแสง เจ้าคงเพลินกับสี อยู่กับงานที่ดีมีกระจกห้องแอร์ ดอกเอื้องเอ๋ยเคยงามบนพื้นดอย ต้องไปคอยเป็นนางบำเรอให้กับชาย ดอกเอื้องเอ๋ยเคยงามในหัวใจ ต้องจำทนยินยอมมอบกาย กลับมาใต้อีนายคืนกลับมาไม่สาย ไอ้พร้อมจะอภัยที่แล้วมา กลับมาใต้อีนายคืนกลับมาไม่สาย ไอ้นี้ยังคอยให้น้องนั้นคืนบ้านเฮา กลับมาใต้อีนายคืนกลับมาไม่สาย ไอ้พร้อมจะอภัยที่แล้วมา กลับมาใต้อีนายคืนกลับมาไม่สาย ไอ้นี้ยังคอยให้น้องนั้นคืนบ้านเฮา
ยาไปไหน?